ภาพวาดฮวงจุ้ยกับฮวงจุ้ยมีผลกับชีวิตจริงไหมนะครับชีวิตของมนุษย์เนี่ยประกอบด้วย2ส่วนหลักๆใหญ่ๆนะครับก็คือส่วนแรกคือ ร่างกายส่วนที่2ก็คือจิตใจนะครับสองส่วนเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญหลักใหญ่เลยนะครับที่รวมเข้ามาด้วยกันเรียกว่าชีวิตเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมีผลกับชีวิตและจิตใจหมดนะครับสิ่งแวดล้อมก็มีผลต่อชีวิตเรานะครับ การรับรู้สัมผัสทางโสตประสาทอายตนะทั้งหมดก็มีส่วนทำให้เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะครับ ถ้าเราได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนตรงนั้นมีผลต่อเราหมดเพราะฉะนั้น นะไม่แปลกอะไรนะครับที่ภาพวาดหรือว่าการจัดฮวงจุ้ยเนี่ยจะมีผลต่อชีวิตเรานะครับเมื่อคนเห็นนะแล้วรู้สึกที่ไหนครับรู้สึกที่ใจไง เราเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้มันสดชื่นจังเลยมันแจ่มใสความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นกับเราอยู่ทุกวันทุกวันนะมันบ่มเพาะทุกวันสิ่งแวดล้อม เป็นแบบไหนมันจะบ่มเพาะเราเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยกับงานศิลปะ เป็นสิ่งที่บ่มเพาะเราบางอย่างให้ผลทันทีบางอย่างให้ผลระยะยาวอันนี้ตอบคำถามคือว่ามีผลต่อชีวิตจิตใจไหมทุกอย่างมีแน่นอนถ้าเราคัดสรรแต่สิ่งที่ดีนะครับมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีก็จะบ่มเพาะเรานะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ดีอยู่กับคนที่ดีอยู่กับการจัดสรรบรรยากาศที่ดีนะครับอยู่กับสุนทรีที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจเราก็จะได้ซึมซับสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาเป็นพื้นฐานของชีวิตเรานะครับ